ตัวนี้จะเป็นกล้องยานะคะของรถ ดัทสัน หกสองศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่แต่เก่าเก็บนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราจะนำมาเซลล์กันนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ไม่ดี พอถุงขาดแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีโดนสนิมนะคะ แล้วก็คราบฝุ่นจับก็จะเป็นสนิมได้นะคะ แต่เป็นสินค้าใหม่ค่ะ ไม่เคยยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะก็ ดัทสัน หกสองศูนย์ เขาก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าตรงตัวรุ่นก็จะอย่างนี้เลยค่ะ เฉพาะตัวนี้นะคะที่เซลล์นะคะ หน้าร้านจะขายอยู่ เก้าร้อย บาทนะคะ แต่ตัวนี้เราจะนำมาเซลล์นะคะที่ หกร้อย บาทนะคะ